โทรแล้วโทรอีกโทรไปจะเจอแต่ต้นหอมไม่รู้จะเอาเบอร์ไหนโทร
ห้าหกฉันสิซื้อ
เอา หนึ่งหาหก
เพราะว่ารถคันนี้มันมันฝันคักโพด
ขี่รถคันนี้ไปติแม่
ค่ะคันเพื่อขี่คันแม่ขี่นี่คันแม่ใส่อยู่
ขั้นใดแม่
อืม
นี่ บ่เคยฝันจำได้คักปานนั้นจักเทื่อ
คัน หกห้านี่เหรอครับแม่
หนึ่งหกห้าแม่เสียว
หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้ากับ
ฮะคือได้เลขแล้ว
อืม
สามเจ็ด
แม่เบิกทราบเพิ่งมา
อืม
เออ มาถึงก็ได้เลย
โอ้สัตว์เลย
อืม
เพราะว่าฝันเมื่อคืน
แม่เตรียมตาม
เอาแม่
นี่เด้ จ้า
ฮะ
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ตีสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกกัน
อืม
จ้าฝันตีสอง
ฝันตีสองมึงขึ้นเนี่ย
จ้าตีสอง
อ่ะเดี๋ยวอันนี้
อ๋อ
หูเมียขึ้นมาปัดเถอะว่าซั่นน่ะ
อืม อืม
กูคือฝันคักแท้ว่าซั่นดอก
เออ
อืม
ฝันคักฝันนี่ส่วนนี้วะ ก็คิดว่าจังไดก็เป็นอันอันผู้ร้านว่าโอ้ยมันแม่นสิออกเลขรถเฮาบ่แม่ว่าซั่นเพราะว่ามันก็เคยออกอยู่เลยหกห้า
อืม เออ
ครับผม
ออกมาหลายงวดแล้ว
อืม
บัดนี้มาฝันเกี่ยวคักคันแม่นน้องชายมันสิโลกพี่กับน้องบ่บัดนี้ผู้ผู้
อืม
อืม
แซวต่อพันแม่นบักเตี่ยเอาไป
อืม
ครับ
มึงว่ากูก็บ่ย้านกูก็บ่ถอยมึงคือกันที่แรกฉันแล่นหนีแล่นหนีฉันไปตั้งหลัก
เออ อืม
เอ้าฉันก็ได้รถขึ้นมาหูเมียก็ยังว่า
ครับอืม
อ่าฉันหูหูเมีย
เมื่อพอดีเลย
โอ้
น้องเมียหูมา ตีสอง
อืม
เอ่อตีสองเจ็ดนาที
ครับ
ฉันพ่อว่า เลขมันมีเจ็ดสองมันมีขาย
เออ
เจ็ดสองไม่มีขาย
ไม่ได้
ค่ะ
เออ เจ็ดสอง
โอ้วันนี้วันนี้มาสายก็กลับ
อืม
ขอโทษคุณแม่เนาะบางทีมัน
อืม
คิดว่าเป็นเมื่อวาน
เออ
นะครับผม
หมูของเว้ากันแล้วเนาะเอาเขาพรรษาเอาเอาเพิ่นเขานำ
ครับ
อืม
ครับผม
มันก็ยังเว้ากันแล้ว
อืม
อืม
คันได้เว้าแล้วแม่บ่บ่พลิกคำดิ
มันมีอยู่คนเดียวเหรอแม่
จ้ะ
<laughs> อย่าอย่า
<laughs> ตัวสวยมั่ว
เออ มั่วหยังก็ปกติเขาเอาวันโกนเนาะอืม
บางบางที แมนครับ
เอาเอาเอาอัน
อืมปกติ
เราอันปกติเราบ่ได้ยินที่เว้ากันนะ
บ่บ่ได้ยิน
ครับ
อ่า
บางทีมันมันติดธุระบางที
อืม
จ้ะ
เออไม่เป็นไรมาช้าดีกว่าไม่มานะ
เออแม่นอยู่
จ้ะ
ครับเนาะ
แม่นอยู่
จ้ะ
ครับ
เตรียมทั้งนี้ก็เตรียมไว้พอแห้งเลย
ครับผมก็ว่าเอ้าทำไมแม่ตาวจัด
ไอ้โบสิโบสิล่ำบ่
เปลี่ยนแผนเฮ้ย โบลำไหม โอเคลำอยู่
เออล่ำอยู่อ่ะเตรียมมาเดี๋ยว เอออ่ะเตรียมเตรียม เออเอาอันละก็ได้ได้เพราะว่าเดี๋ยวสิได้อัญเชิญเทวดา
เอาเอาเฮ็ดซะ
อัญเชิญลูกเทวดา
เดี๋ยวให้รอเวลาก่อนพ่อให้รอเลิก
เดี๋ยวรอ
จ้ะ
ยามงามดี
เลิกงามก่อนทุ่มหนึ่งนาที
ครับผม
คุณเด้ออวยไปพูดในเด้อหนูจีบยังหาบุมบุมบัมบัมมาเลย
ทุ่มอิหยังหนึ่งนาทีสิบเอ็ดแล้ว
โอ้
ทุ่มสิบเอ็ดแล้ว
ทุ่มสิบเอ็ดนาทีนี่
ค่ะ
เอาสิบเก้าเอาทุ่มสิบเก้าไป
เอาเอาเก้าดี
ไม่ไม่ทัน
อืม
สิบดี
ทันมันจะไม่แต่งตัวอยู่
จ้ะ
อืมเออ
จ้ะ
เดี๋ยว
อืม
ยี่สิบเก้าสามเก้าก็ได้
เอาเก้าอี้มาอีกเลย
เอออืม
กระถือแต่บ่ได้ซื้อแล้วตีให้เขา
โอ้ อืมอืม
ศูนย์
บอกกับแม่ว่าแม่งูมันมันหันหน้าเข้าป่าแล้วมันเอาหางกายกายตู่เจ้าของเฮาสิตีหยังเราบอกว่า หางก็เป็นศูนย์ศูนย์เก้าบ่งูก็เก้าแล้วว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์แล้วว่า
โอ้ โอ้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์มัน
งูงูตีเป็นเก้าเหรอครับ
โอ้งู
งูเป็นเจ็ด
งูพันกันละ
แต่ว่าหางมันขดเข้ากลมๆ เป็นเหมือนกับเลขเก้าเนี่ย
อ่าอ่า
ขดเข้าเหมือนกับเลขเก้าเนี่ย
คันเบิ่งคัน
ครับ
อืม
เบิ่งอันนี้มันสิเป็นเลขหกโบราณเนาะ
อืมอืม
หกศูนย์ก็ได้ศูนย์หกก็ได้
หกศูนย์เก้าศูนย์ก็ได้ว่าท่านมา
แต่หกศูนย์เก้าศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์
อืมอืม
ถ้าใครจะตีเป็นสาม
อันหนึ่งหนึ่งคือ
เออเออ
ตัวก็เจ็ด
คือเมื่อกี้นี่มัน
เจ็ดเก้าศูนย์อย่างนี้นะพ่อเนาะ
เพราะว่ามัน
ข้างล่างสิบหกข้างข้างบนก็มีสิบ
น้องนุ่นเขียนรูปให้อยู่
อื
สี่
ม
ขอดคล้ายๆหัวงู
เออ บนก็มีหนึ่งอะนะก็เลยมัก
เลขเก้าเลขหกเอาหัวคนหัว
ครับ
คิด
โอ้มาไล่เพิ่นมีหมองลงแล้วล่ะ
อืม
ของของน้องนุ่นเน้นก็คือ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้านะครับ
จ้ะ
ครับศูนย์เก้านะครับของน้องนุ่นนะฮะ
ศูนย์ ศูนย์สองเจ็ดศูนย์เก้า
เก้า
อะไรมีที่ไว้
ศูนย์
บ่
แล้ว
เจ็ดศูนย์เก้าก็ได้
เจ็ดศูนย์เก้าก็ได้โอเค
ศูนย์เจ็ดสองก็ได้ศูนย์สองเจ็ดก็ได้
ศูนย์เอา เออเอา มันหลายตัวแต่ลูกมันเบิดวิ่นได้ดิเนี่ยผู้ฟัง
มันแล้วแต่เราสิเลือกเอา
โอ้เลยแต่ห้าสิเลือกให้เลือกเอาโอ้ให้
เดี๋ยวเฮา เฮาสิเรียกเอา
เอฟซีเลือกเอา
แต่ในความคิดหลาเด้มันตีได้ตั้งหลายอย่าง
เออ
อ่า
แต
เออแมน่
แต่มันก็แล้วแต่ เอฟ ซี แต่ละคนเขาจะตีเอา
อืมอืมอืม
โชคใครโชคมัน
ครับ
อืม
ก็
เพราะว่า
อืม
มันบางคนก็ตีเลขเก่งก็
เออเออ
ลองจับใส่กันเบิ่ง
อ่า
บ่แม่น
แต่
เพื่อได้
ว่าให้เดียวๆเด้
เออ
บ่แม่นให้เดียวบ่แม่นว่า
อืม
บอกหลายตัวแล้วต้องซื้อตามหลายตัวเด้แบบว่าให้
โอ
อ่า
้
จับเอาตัวใดตัวหนึ่งแล้วแต่
เออเออเออ
คนนั้นมักก็มันดวงไผดวงมันเถาะ
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวแต่ดวงไปดวงมันเนาะโศกไปโศกมันคือว่าน่ะ
ครับ แต่สำหรับน้องนุ่นนี้คือชอบคือศูนย์เก้า
อืม ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
จ้ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับ
อืม เจ็ดศูนย์เก้าสามตัวปัดทูบาทนี้พอไหว อ่านภาษาอังกฤษออกคักขนาดเลย
แม่ตาวขอเทียนเลยค่ะ
อืม
โอ้เทียน
เทียนมา
เพิ่นพิมพ์ภาษาอังกฤษมาล้วนๆเลย
อีแม่มองได้บอกกะติไปเอาให้
นั่นเด้ฉันวางไว้กับบนดอกไม้ล่ะแม่
อืม พูดนะอ่านไว้จากไหนล่ะนี่ อ่านในตะมีฟอร์มมาสั่นว่า
มานั่นเดี๋ยวโอปอจะ
โทรศัพท์อันได้เอา
เออ
แปลให้มา
มาบ่
เออแปลให้สิ
มาทำอะไร
อะไรนี่อยู่นี่คำฟอร์มว่าสั่นว่ามันยังแม่นบ่นี่
เที่ยงฟ้าล่ะ
อืม จักแม่นหยังดอกว่าเดาไปซื้อดอก
เครื่องนี้มาเครื่องนี้มา
กิน
อืม โอ้เอา เอาเป็นอันว่าเข้าใจเนาะครับเนาะ
ปกปกติก็จะเร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้มันสื่อสารกันผิดพลาดก็เลยมืดหน่อยนะครับ
เออ ครับผม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจีป้า
ก็ก็บ่ได้ผิดพลาดดอกเพราะ
เอ่อ
ครับ
ว่ามื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษา
ไหว้พระ
ไม่พวกพวกพวก
มื้อ ไหว้
YouTube มันผิดพลาดเอง
อืม
จ้ะ
ครับก็เลยต้องขอโทษขออภัย
อืม
เอฟ ซี นะครับเพราะว่าปกติเราจะทำพิธีกันเร็วกว่านี้
เออใช่
เจ๊เสียงแชทกูบ่
นะฮะ
พอพอตะวันตกดินปุ๊บก็เริ่มทำพิธีเลย
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าเราเราเราต้องแจ้งให้
อืม
เอฟ ซี ได้รับรู้ก่อนว่า
ใช่
เป็นการผิดพลาดของทางแอดมินเอง
อืม นะทางแอดมินเองนะครับเนาะ
นะครับสื่อสื่อกันไม่รู้ นะครับคิดว่าจัดเมื่อวาน
อ่า อืม
นะครับผม
อืม ก็เลยวันนี้ก็เลยมาค่ำหน่อย
มาค่ำหน่อยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ
ครับ เออ
ครับ ก็พอดีแหละ
อืม
อ่าหลังจากหลังจากขึ้นทำนา
พอดีได้เวลาพอดี อืมอืม
เนาะอาบน้ำอาบท่ากินข้าว
ใช่ใช่ก็ไปนั่งฟังพอดี
มาชมไลฟ์สดดูแนวทางตัวเลข
อืม อืมใช่
ของทางช่องนะครับผม
อืม
ครับวันนี้ก็มากันสามช่องนะครับ
ครับ
ทั่วพื้นแผ่นดิน ดอกหนึ่งถวายพ่อพระอินทร์พระพรหมยมราช
นี่แหละก็เราบอกเขา
ดอกหนึ่งถวายพระธาตุเกศแก้วจุลมณี ดอกหนึ่งถวายไม้ศรีมหาโพธิ์ดอกหนึ่งถวายพระเจ้าโพอสันไพรดอกหนึ่งถวายพระศรีอริยเมตไตร โยลงมาโปรดในภายหน้าอหังมิทุระโตอหังมิทุรธาสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิสาธุสาธุเด้อสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินลึกลงไปใต้เมืองบาดาลเราเทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย องค์พญานาคทุกๆพระองค์ องค์ปู่องค์ย่าองค์ทวด องค์เทพไทยเทวา ที่ลูกหลานกล่าวนำ ถึงก็ดีบ่ถึงก็ดีหากลูกหลาน ละเมิดร่วงเกินไปก็ขอขมาณที่นี้ เมื่อนี้ลูกหลาน ขอเปิดโชคเปิดลาภ เปิดสิ่งดีๆเอาโชคเอาชัยเข้าพรรษาแล้วลูกหลานก็สิปฏิบัติธรรมให้ปู่ให้ย่า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกหลานขอเปิดบุญเปิดบารมีในการเหตุการสร้างไปในภายเบื้องหน้านี้ด้วยเถิดสาธุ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 
เพื่อให้แล้วซะก่อนเด้อฝน แล้วเด้อ
อืมบ่มาดอกฝนบ่มาดอก
บ่มาดอก
ผู้หิวข้าวแลงก็อดเอากันเด้อ
อืม <laughs> อ่ะ ครับบัดนี้ก็สิเป็นการ ร่ำพิธีให้เปิดโชคเปิดลาภเพิ่นเบิกทรัพย์เพิ่นสิเปิดนะครับเด้อ
ตำนานนาคา นาคราชผาสาทพงปางทอง เมืองลือเลืองโลกาถ
นะโมพุทธายะอรหังพุทโธนะโมพุทธังอิติปิโสภะคะวาระกยะตระกยะตระยะกยะตระยะปยะตระกยะตระยะพุทธยะตระยะตระยะตมะยะกยะตมะยะตระกยะตมะยะต
วยบูชา องค์พญานา ค โป สี สุโธโพธิญาณเกริกไกร อินทาไทยพมมาโล
นักรายะตะกยะตุมาหะจะกยะตมะยะตระกยะตระกยะตระกยะตมะยะตระกยะตระยะตมะยะกยะมะกยะกยะตมะกยะตมะกยะตระ
กายาเส ปทุมมานาชินีแห่งบุญ อุ่นอุ่นบนบารมีปกลาธานีทิพบดีเมืองแมน แดนดิน เย็นเพียงเวียงทองสองขน ยนำหอยผู้บานสาธุการมหาราชนาคาปกฟ้า ห่มดินนาคินถิ่นไทยเดือนดาวใสแก้วประไทยผู้บานทรงพระ สรานวันทาบาทบง ทรงพระพันษา บน ฮะเอ อันเจิญเปรียเนียงโสมา สิวิกาเทวา นาคเทวี บารมีนาคา เนวแอนาสะเทือสถานโอนบานตระเตรียมรุดเฮยนา เอ ฮะเอ นมเนเจอันสรอม จำในสไตรผู้สา นาคาเมืองหอมลูกน้อมวันทาโมเสวยเฮยนา บูเจียเอ
เดี๋ยวตัวใดเพิ่นสิไปเขาฝัน
ผู้ทรงนาคราชวิสุทธิเทวา เทพนาคาแห่งสิวาบารมี วิโรปักเทาวรกายพระนาเพ มาเฮสีนาคนาคีสีปางการ อีกตำนานท่านพญามุจลิน ดุจองค์อินจุติองค์ลงมา พญาท้าววิสุทธิ